เผยข้อมูล Poco รุ่นใหม่ อาจใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี พร้อมจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ เผยข้อมูล Poco รุ่นใหม่ อาจใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี พร้อมจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ เรียกว่าทำตลาดมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับ Smartphone แบรนด์ Poco ที่เป็นแบรนด์ Smartphone ที่ผลิต Smartphone สเปคคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองครับ โดยก่อนหน้านี้ได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Poco เอฟ ทู Pro เพื่อทำตลาดทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าเร็วๆนี้ก็เตรียมที่จะเปิดตัว Smartphone รุ่นเล็กที่มีสเปคคุ้มค่าด้วยหน้าจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ออกมาทำตลาดอีกด้วยครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจากตัวแทนของ Poco เอง ที่ได้ออกมาบอกใบ้ผ่าน Twitter สั้นๆว่า Poco Love Hertz ที่แปลว่า Poco รัก Hertz นั่นเองครับ ถึงจะไม่ได้เผยให้ทราบความหมายออกมาตรงๆนะครับ แต่ก็อาจตีความได้ว่า Smartphone รุ่นใหม่ของ Poco จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ที่มีค่า refresh rate ความละเอียดสูงก็เป็นได้ครับ โดยก่อนหน้านี้ Smartphone รุ่น Poco เอฟ ทู Pro ใช้หน้าจอแสดงผล หกสิบ เฮิรตซ์เท่านั้นครับ ซึ่งทางสื่อต่างประเทศคาดว่าสิ่งที่ Poco บอกใบ้นี้ ก็คือ Smartphone ที่มีหน้าจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์รุ่นใหม่นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่า Smartphone รุ่นใหม่นี้จะมีการดึงสเปคบางส่วนจากรุ่น Redmi เค สามสิบ ห้า จี และ Redmi เค สามสิบ Pro ทั้งชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า จี กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ครับทาง Poco ก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาว่า Smartphone รุ่นนี้จะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ